เหมือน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 เราไปร้อยยี่นะเราจะแซงนะโป๊ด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 ไปได้อืมโคตรเท่พร้อมยัง โอเคเนาะโอ้เอียงวะ กระดงกระเด็น <laughs> เออพระเดี๋ยวอยู่ในเนี่ยแหละนี่นี่อยู่
พระหรือเปล่า อยู่ตรง
เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้นะครับหนาตัวนี้นะประมาณปี สิบเจ็ด สิบแปด ได้ปะปี
สิบแปด
ปีสิบแปดนะเนี่ยหนามันจะออกเป็นสไตล์ stealth นะครับหนามันนะครับเอิ้นว่าหน้า stealth projector นะครับประมาณนี้อ่ะรถคันนี้เฮ็ดสุดหยังไปแน่ผมสีมะโม่สาธยายให้ฟังนะครับก็มีเทอร์โบปาก สิบเอ็ดจุดห้า ตรงรุ่นซิ่งนะครับชุดอินเตอร์ดัดทรายแล้วก็แก้นู่นแก้นี่แก้โอ้เต็มไปเบิดตามด้วยนะครับหม้อน้ำอลูมิเนียมนะแล้วก็พัดลมไฟฟ้าสองสปีดความหงความแห้งมันจะเป็นยังไงนั่นก็เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์เขาเอาภาพบรรยากาศลงให้เบิ่งเนาะก็เดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งความหงความแห้งกันดีกว่าเจ้าพ่อนั่นเนี่ย แต่งผักแต่งแน่เดี๋ยวเจ้าแต่งไม่ใช่อย่างเนี้ย
ไม่แซงมอไซค์
เอาไว้แซงมอไซค์ นะแซงมอไซค์ไปไปลองรถกันดีกว่าพร้อมคุณเจ้าพี่น้อง เวลาปิดปิดกันสินะเออเจ้าจะไปกดทางนี้นะเดี๋ยวมันเป็นลักยิ้มขึ้นรถ
Okay.
คาดกระสีสู่ตีนจักหน่อยเด้อหัวหน้าเด้อ สู่ตีนจักหน่อยวิธีวิธีวิธีออกอ่ะสมมติเราเดินหน้าสิเนาะเราเดินหน้าเนี่ยเปิดแอร์ได้เลย อ่ะเดินหน้ากะจังสิ เบิดจังหน่อย ค่อยยกเห็นนะอ่าแต่ว่าหันหันหันจะบยกได้มันก็จะ ประมาณจังสิอ่าแล้วแล้วแต่ความถนัดของคน แต่รถมันนี่มันต้องเบิ้ลจักหน่อยนึงเพราะเทอร์โบมันใหญ่เบิ้ลมันติดบูด โอ้รถไหลปิดฝารางน้ำมันเนี่ย โอ้รถไหลเหรอวะ โอ้ยรถ โคตรเท่พร้อมยัง โอเคเนาะอู้เหี่ยงวะกระดงกระเด็น <laughs> เออพระเดี๋ยวอยู่ในเนี่ยแหละนี่นี่อยู่
พระหรือเปล่า อยู่ตรงขาพี่
นั่นโอ้โห โอ้หลวงพ่อหลวงพ่อโอ้สาธุ นั่น โอ้โหกระจุงกระจายหมดเลย แห้งมันแห้ง
วันนี้ก็ได้ นัดเต็ม
อ๋อเต็ม โอ้ของขลังหลายเลยพี่น้อง นะครบอยู่หรอกเนาะครบจะไปหาเอา <laughs> จะฟงไปใดแน่ มาพี่น้องไปเดี๋ยวผมพาลองทำคาดเข็มขัดเนี่ยผมหันออกมาจากในซอยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองกันเดี๋ยวผมจะสอนทุกวิธีเลยวิธีการใช้ อ่า เบิ้งรอบพอดีๆเด้อเดี๋ยวค่อยออกรอบเท่าไหร่อย่างทั้งไหนเบิ้งรอบไปนะ <coughs> อ่าพร้อม เกียร์หนึ่งออกมาเนาะ เปิด สี่พันกว่า โบสี่สิบนะ อ่า สับเกียร์ สับเกียร์เนาะปิดกระจกกันอ่าสับเกียร์ทุกทุกตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกอ่ะเราจะมาขี่ช้ากันก่อนเด้อ อ่าช้านะอ่าขออนุญาตเบรกก่อนแป๊บนึงอ่าขับช้าเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะขับช้ากัน อ่ะเปิดรอบนะบึ้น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 ออกไปเบิ้งนะ สามพันห้า สับสอง ใจยัง สามสามพันกว่า อ่าสับสาม เข้าใจยังอ่าไม่ต้องรีบเปลี่ยนเกียร์กระโยงเสร็จแล้วไหลพอรอบมันติดแล้วเห็นนะ บูทก็ติดไปแล้ว หันเท้าสิกดไปก็คือไปเลยเด้ กดปุ๊บ ยังมันพร้อมสิไป นะผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เนี่ย ขี่ร้อยเขาเอิ้นว่าขี่ร้อย ประมาณนี้แต่หันซัดเลยรอบห้าพันเลยนะ ซัดเลยก็คือแบบป้อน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 สับเกียร์ห้าพันห้าพันห้าพัน
ห้าพันซับห้าพันซับเลย
อ่าแต่หันเจอรถชะลอชะลอเปลี่ยนเกียร์รอเลยปุ๊บอ่าเพราะเครื่องเข้าหน่อยอะไรวะ ส่วนคันเร่งให้มันไวเกินไปไปปรับตัวนั้นเอาเด้อ หันเจ้าชี้บ่ได้อ่ะเพราะตอนนี้มันเป็นไฟสแตนแล้ว คันเร่งมันสิไวยักหน่อยนึงจะไปปรับตัวนั้นเอาโตโตที่จะใส่มาน่ะ ปรับได้ ปรับรถ อ่า อ่ะบัดนี้อ่ะมาเบิ่งรอบเร็วเนาะ เกียร์สองได้บัดนี้เด้อ สองเปิดรอบเบิ่งรอบ ห้าพันหนึ่งสอง ห้าพัน เห็นปะห้าพัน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  เห็นนะ อ่ะจำได้แล้วเนาะ อ่าดึงให้ได้ห้าพันห้าพันห้าพันสับห้าพันห้าพันสับ เกียร์สองเปิดห้าพันเลยตุ้ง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 ออกเลยเข้าใจปะ บ่มืนขาดมันเป็นขาดสิ่งแล้ว ใส่ได้
บูทประมาณเท่าไหร่พี่
สี่สิบ
สี่สิบ
อืมใช้งาน ประมาณนี้ ในกรณีครับ อันนี้คือความร้อนเห็นไหม ถ้าไปร้อยสี่ร้อยห้าแช่บ่เป็นอย่างหรอกบ่ค่อยเป็นอย่างหรอกถ้าไปร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยเนี่ยกับเบิ้งความร้อนเนี่ยเด้อถ้ามันขึ้นก็ลดลงมาให้เหลือประมาณสักร้อยหนึ่งไม่ต้องจอดเข้าใจปะอ่าประมาณนี้
ส่วนมากครับผมจะ เบิ่งแต่ความร้อนนะครับ
อ่าดีมากก็เลี้ยวเบิ้งน้ำแน่เนี่ยเนี่ยช่วงจังสี่เขาก็ชะลอรถเขาก็เปลี่ยนเกียร์รอเลยเข้าใจปะ เพื่อให้มันติดล้อล้อที่จะไปอย่างเดียวสามพันกว่า เปลี่ยน เห็นนะรถมันสิตอบสนองดีเบิดเพราะมันจูนล้อไปตรงนี้ ประมาณนี้
แล้วแต่แช่พี่ ขับต่างจังหวัด
แช่ ไปได้เลยร้อยสามร้อยสี่ไปรถเพราะเป็นหยังแช่ได้ แต่ถ้าแช่ร้อยเจ็ดร้อยแปด ต้อง
อ๋ออันนั้นอันนั้นเอาไว้เหยียบอย่างเดียว
อ่าเอาไว้เหยียบแซง
เหยียบระยะสั้นแบบ
เหมือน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 เราไปร้อยยี่นะเราจะแซงนะโป๊ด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 ไปได้อ่าแล้วก็พอไปอยู่หัวแถวแล้วก็ชะลอลงหน่อยอ่าแล้วก็มันไหลแล้วไงเข้าใจยัง รถมันไหลแล้ว ประมาณนี้
ช่วงล่างยังไม่ดีเลย
แมนช่วงล่างยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ เช็คดูไม่มีอะไรรั่วกลับบ้าน ลองไปขับตามที่ผมบอกเด้อ อ่ามันจะมีวิธีขับของมันอยู่โคตรเท่กล่อง